สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้จัดออเดอร์ของคุณมารูนนะครับผม กราบขอบพระคุณคุณมารูนมากๆนะครับผมที่ท่านเมตตารักและเอ็นดูสองสาวนะครับผม ขอให้บุญกุศลครั้งนี้กลับไปหาครอบครัวของคุณมารูนร้อยเท่าพันเท่านะครับผม ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานะครับผม กราบขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับผมท่านรักและเอ็นดูครอบครัวควันวันมาตลอดนะครับผม ไม่รู้มีอะไรตอบแทนท่านนะครับผมมีแต่ความ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับผม ที่ท่านรักและเอ็นดูสองสาวเอ็นดูครอบครัวควันวันนะครับผมขอให้ท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเงินไหลนองทองไหลมานะครับผมกราบขอบคุณท่านมากๆนะครับผมมาเดี๋ยวผมติดค้างท่านอยู่7ตะกร้านะครับผมเดี๋ยวแถมให้ท่านอีก3ตะกร้าเป็น10ตะกร้านะครับผม2 4 6 8 10กราบขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับผมแต่ท่านรักและเอ็นดูสองสาวนะครับผม ดอกคูณ เร่ ไหนขอบคุณคุณมารูนก่อนเร็วจ้าที่สวย จ้าที่สวย ดอกคูณนะจ้าที่สวยก่อนดอกคูณ ดอกคูณ ดอกคูณสวยๆก่อนไหนสวยๆยังไง ไหนเดี๋ยวให้ดอกคูณก่อนจ้าที่สวย ขอบคุณค่าก่อน เอ้ยดูหิวหิวหิวเอามา ดูอ้อมเลยโอ้ยหิวจัดเราเองเนาะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะครับผมที่รักเอ็นดูสองสาวนะครับผมกราบขอบพระคุณคุณมารุณมากๆนะครับผม วันนี้จัดออเดอร์ให้ของท่านนะครับผมติดทางกันไว้7ตะกร้านะครับผมแถมให้ท่านอีก10ตะกร้านะครับผมขอให้ท่านและครอบครัวของท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับผม อย่างนั้นเจอกันคลิปหน้านะครับผมเมื่อวานฝนตกนะครับผมเลยไม่ได้จัดให้ท่านนะครับผมดูสองสาวทานนะครับผมกราบขอบคุณคุณมารุณมากๆนะครับผม อย่างนั้นผมขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ